สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับ มื้อนี้นะพี่น้อง คุยกันเรื่องสมุนไพรที่พ้อกันอยู่ทั่วไปนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง มื้อนี้นะครับ ช่องกะโป๋ Channel อยากนำเสนอนะครับ พืชสมุนไพรนะครับ ที่หาง่ายพี่น้อง ก็คือนี่ สมุนไพรสาบเสือนะครับ สมุนไพรสาบเสือพี่น้อง พบอยู่ทั่วไปนะครับ ตามป่าละเมาะ ตามป่าโคก ป่าถ้ำ ตามข้างถนนหนทางนะครับ ตามที่ลุ่มที่ดอนนะครับ มีการกระจายพันธุ์ได้รวดเร็วมากๆ พี่น้อง เป็นพืชที่เป็นสมุนไพรที่ไปไสก็พ้อ แต่ว่าหารู้ไหมว่าสรรพคุณทางยานี่เยอะมากๆ พี่น้องผมนะครับ จัดเป็นวัชพืชที่มีถิ่นกำเนิดในอเมริกากลางพะนะเพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ได้ระบาดไปทั่วในเขตร้อนทุกทวีปนะครับ เว้นเสียแต่ในประเทศออสเตรเลียพี่น้อง ซึ่งพบน้อยมากนะครับ เป็นไม้ล้มลุก จัดเป็นพืชที่มีการแตกกิ่งก้านสาขามากนะครับ เต็มนะครับ แตกมาแต่เหง้าพี่น้อง เป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในทุกที่นะครับ ในเอเชียเฮานะครับ ลักษณะก็คือเป็นมีขนเล็กๆนะครับ ขึ้นคลุมตามใบตามยอดนะครับ ตามลำต้น ตามยอด ตามก้านใบ ตามนะครับ ที่ออกดอกในช่วง นี่พี่น้อง นี่ดอกแก่แล้ว พอตาอากาศเริ่มแห้งหรือปลายฤดูฝน ที่เข้าฤดูหนาวก็เริ่มแก่ไปเรื่อยๆ พี่น้อง สาเหตุที่บ่าวกะโป๋บ่ได้ถ่ายในช่วงนั้นนะครับ ก็เลยเพราะว่านึกขึ้นได้ว่ามีเห็นเหลียวเห็นดอก เหลียวเห็นดอกน้อยๆ หน่อยนี่ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่ายังเหลียวเห็นดอกสดอยู่ ดอกบ่ทันแก่บ่ทันโรย ก็เลยมาถ่าย เพราะว่าหม่องนี้มันมีต้นเก่ามันแล้วถางใหม่นะพี่น้อง ให้สังเกตง่ายๆ ต้น สาบเสือสมุนไพรสาบเสือนี่ ถ้าเริ่มออกดอกก็แสดงว่าดินบริเวณนั้นเริ่มแห้งเริ่มเบิดความชื้นนะครับเพราะว่า เราสิไวต่อ ความชื้น พอถ้าดินเริ่มแห้งเราสิผลิตดอกอย่างเร็วเลยพี่น้อง นั่นคือหมายถึงที่เขาสู่ฤดูแล้ง ต่อมองหนีว่ากะโป๋มันไก่สวนนะเลยหดน้ำไว้หดน้ำถือกน้ำหด ก็เลย นี่ดอกน้อยดอกจุ่ม เบิ่งรูปลักษณ์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จังค่อยเบิ่งสรรพคุณทางยา นี่คือยอดอ่อน แล้วก็สิมีดอกบานพี่น้องเตะเบิ่งดอกบาน นี่คือลักษณะดอกบานของต้นสาบเสือหรือสมุนไพรสาบเสือ สมุนไพรสาบเสือนะครับมีชื่อ เรียกตามท้องถิ่นต่างๆนี่หลายชื่อมากๆพี่น้องหลายซ้ำสรรพคุณทางยาของเรานะ บางหม่องก็เอิ้นหญ้าเสือหมอบ นะครับเอาคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าที่ ชื่อที่ต่างถิ่นเรียกกันในถิ่นในแต่ละถิ่นนี่ว่ามันมีเป็นร้อยชื่อ นะครับ หญ้าเสือหมอบก็เอิ้นพี่น้องหญ้าเสือหมอบ หญ้าดงล้างนะครับหญ้าดอกขาวนะครับ หญ้าบ้านล้างนะครับหมาหลงสิเอิ้นฝรั่งเหาะฝรั่งลุกที่ยังสิพี่น้อง ผักคลาด บ้านล้างแถวลาดบุรีนะครับ หญ้าดงล้างนะครับพญาสิริไอสวรรค์แถวสระบุรีก็เจ้าเอิ้นนะครับหญ้าเรา หญ้าเล่าห่างนะครับแถวขอนแก่นนะครับ ต้นสะพังทั้งสี่ จังหวัดเลยพี่น้อง มุ้งกระต่ายอุดรนะครับ หญ้าลืมเมืองทั้งสี่ ยี่สุนเถื่อนทั้งสี่พี่น้องแถวสุราษฎร์ ต้นลำห่างนะครับแถวอีสานส่วนมากที่เอิ้นต้นลำห่างพี่น้องเนาะเอิ้นต้นลำห่างเตือนต้นเล่าห่าง นะครับ ลักษณะใบพี่น้องนี่ ใบสาบเสือนะครับเป็น พืชใบเดี่ยวนะครับ ออกอยู่ตามลำต้น หมายถึงออกอยู่ตามของสิพี่น้อง นี่เป็นขอเป็นขอ นี่ นะครับผม ออกอยู่ตามขอแบบตรงข้ามนะครับใบมีสีเขียวอ่อนนะครับลักษณะเป็นรูปรีทรงสามเหลี่ยม หมายถึงรูปรีทรงสามเหลี่ยมก็หมายถึงทรงแบบนี้พี่น้อง นี่รูปรีทรงสามเหลี่ยม ปลายใบแหลมนะครับฐานใบกว้าง นะครับ ใบเรียง สลับ เข้าหากันใบเรียงสอบเข้าหากันนะครับขอบใบหยักเล็กน้อย ขอบใบหยักนะครับ มีขนปกคลุมทุกสัดส่วน ทั้งฐานใบทั้งก้านใบทั้งยอดอ่อนพี่น้องผม จุด ส่วนที่สำคัญที่สุดของ ต้นสาบเสือนี่ก็คือ เอามือเคยขยี้ขยี้ขยี้ใบของเล่านะครับต้นของเล่าดอกของเล่า ยอดของเล่านะครับมาดมเบิ่งนี่กลิ่นนี่ฉุนกึกนะครับ กลิ่นคือคล้ายๆกับสาบของเสือนะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวกะโป๋ก็ เว้าตามตำรายาเพิ่นเนาะบ่เคยดมดอกสาบเสือเป็นจังได <laughs> เพราะว่าบ่าวกะโป๋เคยเห็นเสือเดียวนะครับเห็นแต่อยู่ในสวนสัตว์ นะครับ ดอกนะครับ มีลักษณะเป็นแบบนี้พี่น้อง นะครับดอกออกเป็นช่อจริงๆแล้วดอกใหญ่แหละพี่น้อง ต้นน้อยก็เลยดอกน้อย ที่จริงก็ดอกกับพี่แล้ว ดอกออกเป็นช่อ นะครับ มีสีขาวหรือสีฟ้าอมม่วงนะครับ มีดอกย่อย 10 ถึง 35 ดอก นี่ก็ผล นะครับผลก็เป็นแบบนี้พี่น้องดำๆนี่แหละ เดี๋ยวที่เบิ้งเดี๋ยวจะเอาผลให้พี่น้องเบิ้ง นี่พี่น้องผล ดำๆอยู่ปลายนั่นบ่ นั่นคือผลของสาบเสือ เวลาแห้งมาตัวนี้ก็สิเป็นผู้ ลมพัดมาก็สิปลิวไปตามลมพี่น้องกระจายพันธุ์โดยแบบนี้ นี่ ก็สิปลิวไป ตกบริเวณใดก็เกิด ประสิทธิภาพในการงอกเกือบ 100% พี่น้องผม สำหรับต้นสาบเสือ นะครับผลมีผลขนาดเล็กนะครับเป็นมีรูปคล้ายสามเหลี่ยม มีสีน้ำตาลและสีดำที่ปลายมีขนสีขาวนะครับช่วยพยุงในการปลิวไปตามลมพี่น้อง สาเหตุที่เรียกว่าสาบเสือนะครับเพราะว่า ดอก ของสมุนไพรชนิดนี้นะครับมีกลิ่นฉุนกึกเลยพี่น้อง เลย มีกลิ่นเหมือนคล้ายๆกับสาบของเสือนะครับคนโบราณเวลาวิ่งหนีสัตว์นะครับ ที่ชอบมุดเข้าไปในป่าของสาบเสือนะครับเพื่อดูไล่ เพื่อสัตว์ที่ดูไล่นั้นมาถือกินแล้วก็ที่หนีไปนะครับเพื่อให้เฮาปลอดภัยพี่น้องผม นะครับสรรพคุณทางยานะครับดอก ดอกเป็นยาชูกำลังชั้นยอดนะครับ แก้อ่อนเพลียช่วยบำรุงหัวใจนะครับ ช่วยแก้ตาฝ้าฟางตาแฉะ แก้กระหายน้ำแก้ไข้พี่น้อง รากของสาบเสือนะครับ บวกรากมะนาวบวกรากย่านางนะครับ ต้มดื่มรักษาอาการไข้ป่าหมายถึงก้นเอาหาก ต้นสาบเสือต้นบักนาวนะครับต้นยานางนะครับ มาต้มกินน้ำนะครับ แก้อาการไข้ป่านะครับ ดอกใช้เป็นยาแก้ร้อนในนะครับ ต้นใช้เป็นยาแก้ปวดท้องอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ ช่วยแก้บวมนะครับ ใบนะครับมีสารสกัดจากใบนะครับและกิ่งนะครับช่วยยับยั้งแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดหนองนะครับ และใบและกิ่งนะครับยังแก้ริดสีดวงทวารพี่น้อง ใบและกิ่งยังนำมาต้มนะครับ อาบแก้บวม นี่คือสรรพคุณทางยาและก็มีอีกหลายมากๆพี่น้องผม ประโยชน์นะครับ เอาไปขามัดขาให้เอาไปแก้น้ำไม่ให้เสียสิพี่น้องน้ำเสียเนี่ยเอาต้นเหล้าห่างหรือต้นสาบเสือนี่ลงไปตัดยอดอ่อนขยี้ถิ่มลงในน้ำเสียนี่สิขึ้นสภาพเป็นน้ำใสสะอาดนี่ครับเพราะว่าเรามีสารสกัดป้องกันเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เอาไปขามัดขาเฮาขาให้และสิ่งต่างๆนะพี่น้อง ดีชะงัดนักแหล่นี่คือประโยชน์และสรรพคุณของต้นสาบเสือพี่น้องประมาณนี้พี่น้องนะครับชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพร้อมทั้งกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อท่านจังสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปครับผมมื้อนี้นะครับเอากระโปชื่องานกระโป๋ Channel นะครับอำลาไปจากพี่น้องในภาพของสมุนไพรสาบเสือนะครับ พร้อมกับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ